กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปที่แล้วและคลิปที่ผ่านๆมานะครับดูกันหรือยังเอ่ยใครยังไม่ดูนะผมก็รีบมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปเซตสุดท้ายของซีซั่นที่เจ็ด
โอ้ยนอกับตาห่างห่าง
ช่วงต้นซีซั่นนะครับผมเปิดมาไม่นานก็เซตสุดท้ายกันแล้ว
โอ้ให้บายเนี่ยผู้สาว
ไม่ต้องตกใจนะผมเพราะว่า ในช่วงที่เล่นมาหลายวันนี้ผมก็
ฉันนั้นเป็นขาว
ได้เล่นไปหลายอย่างนะของตัวเกมใหม่แล้วก็มีทำการไปเล่น map ใหม่แล้วก็ มีเอ่อเล่น map แปดหมื่นบ้างนะครับผมก็มีตกบ้างอะไรบ้างแต่ว่าวันที่เล่นเซตสุดท้ายเนี่ยเป็นวันที่
ฝัน
ตกเยอะที่สุดนะก็กำไรที่ได้มาในหลายหลายวันก็คือผมเล่นวันหนึ่งไม่นานนะครับก็ จะได้มาอยู่ประมาณสี่แสนนะครับต่อวันนะสามแสนสี่แสนอยู่ประมาณนี้แต่พอดีวันนี้มันตกเยอะไปหน่อยและพอเรายิ่งตกเนี่ยเราก็จะเกิดกิเลสไง
ว้าบุญ ว้าบุญ ปล่อย ไอ้ลา
ยิ่งตกยิ่งเล่นยิ่งหมด
วาวุ่นเลย
ใครที่ดูคลิปที่แล้วและรอคลิป
<laughs> ว้าวุ่นเลย
ผมฟังเสียงไม่ได้ไง
เอ่อเซตสุดท้ายของซีซั่นที่หกก็รอไปก่อนนะครับเพราะว่า
ว่า ได้ยินเสียง
ตอนนี้เนี่ยคลิปนี้มาแทนแล้วเพราะว่าคลิปนี้น่าสนใจนะครับ
ปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มมันจะฟังได้ไงคุณระเบิดนะ
แต่ตอนวิ่งอ่ะ
ถ้าน่าสนใจไง
ผมไม่เห็นว่าวิ่งกี่
อยากรู้แล้วก็ ไปรับชมกันได้เลย โอเคมา ปืนที่เราเล่นตอนนี้ก็เป็น
ขึ้นให้ไวเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ขึ้นเลยดิ
ปืน เออาร์นะครับผม
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นขึ้นเกมเกมเกม
โอ้โหเกิดตรงนี้
วิ่งยาววิ่งยาวขึ้น
เกมขึ้นขึ้นขึ้น
เล่นยังไงนะครับผมเกิด
ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น
ตรงนี้ก็ต้องรีบขึ้นเลยแหมผมพูดแต่ว่าไม่ได้ยินนะใน
ขึ้นไป
ในเกมนี้คือผมพูดนะแต่ว่าไม่ได้ยิน
ขึ้นขึ้น
อันนี้ว่าเกมนี้เนี่ย มีความมันพอสมควร ไม่อยากสปอยมากกว่านี้ไปดูกันในคลิปเลยดีกว่านะครับผมว่ามันดีขนาดไหน
เห็นไหมคุณ เกิดไหม
นะครับผมทำไมถึงผมเอามาแทนคลิป
ไม่เห็นไม่เห็น
อยู่นี่
อ่าเซตสุดท้ายของซีซั่นหกนะครับไปดูกัน
ดูฝั่งนู้นที่
เกิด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 
มาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งเจ็บเจ็บ
ตายหนึ่ง
โอ้สวยสวย
ตายป่ะ
มีกี่ตัวมีกี่ตัวมีกี่ตัว
คุณบิ๊กลงไปแล้วคุณบิ๊กลงไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
หน้า
โอเค
หน้าประตูหน้าประตู
โอเคได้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 ผมครบอยู่ผมครบอยู่
ตายตายตาย
โอเค
ไม่ตายไม่ตาย
อ้าวตายหรือไม่ตายเนี่ย
บ้านไกลบ้านไกลทางไกลทางไกล
โอเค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 
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ย
ข้างหน้าข้างหน้า
อุ้ยทางหน้าเหรอ โอ้ผมเดี๋ยวผมชุบผมชุบ
เอ้า หน้าหน้าหน้า
ไม่ทันว่ะไม่ทันจริงไม่ทันจริงอุ้ยระเบิดใครวะ
หน้าคุณหน้าคุณ
เปิดมันปากมาอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยอยู่ข้างแนวเราเนี่ย
มีทางไกลด้วยนะมีทางไกลด้วยนะ
อุ้ย ไอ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 ทางไอตรงทางไกลยิงผมอะตรงบ้านอะน่าจะตรงบ้านอะยิงผมยิงผม
มีทางไกลด้วยหลังบ้าน
เข้าก่อนเข้าก่อน
อยู่
มองไม่เห็นอยู่ตรงไหนด้วย
คุณเข้าก่อนระเบิดมา
เข้าก่อนเกมเกมเกมเข้าก่อนเกม
แม็กหมดหนึ่งตะกี้เนี่ย
เห็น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 
โอ้ ยเจ็บจัด
อยู่บนบ้านตัวหนึ่ง
อ่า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 
โอ้ทางไกลเอาคุณเกือบตายเดี๋ยวนั้นนะ
โอ้เจ็บจัดอะ
เออ
อืม ขอ โอเคครับผมตอนนี้ก็ ดึงเชิงกันไปสักครู่หนึ่งนะครับ
มันปั๊มยายข้างบ้านที่ศพผม
ตอนนี้ก็ อืม เสียงผมมันอาจจะได้ยินบางช่วงนะครับแล้วก็ไม่ได้ยินบางช่วง
ระวังเจมส์ระวังบ้านบ้านฝั่งตรงข้ามมี
อันไหนที่ไม่ได้ยินก็
เฮ้ยมันสองตีเลยเหรอ ผมว่าตีข้างหลังไอ้นั่นน่ะข้างหลังหินกับอันเนี้ยเกิด
ต้องขออภัยด้วย แต่ที่ได้ยินก็จะได้รับอรรถรสเต็มที่นะครับผม ใครที่มีเอ่อข้อติเตียนตรงไหนก็บอกกันด้วยนะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าคนดูชอบแบบไหนนะครับผม ถ้าชอบแบบว่า มีเสียงผมด้วยก็ต้องรอนิดนึงนะครับผม อาจจะสัก สามสี่
โดนโดนอ้อมหลังยิงคุณอ้อมหลังยิง
วันหรือคลิปถัดไปนะครับผม แต่ว่าถ้าชอบแบบนี้แบบได้ยินเสียงเพื่อนผมด้วย
ตรงไกลบ้านบ้านไกลอ่ะโดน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 ผมนะ
ก็ บอกได้นะครับผมหรือถ้าไม่ชอบชอบแบบว่าคลิปเสียงผมคนเดียวก็บอกได้นะครับผม
แต่ไม่ตาย เที่ยวหกสองนะ ไอ้หกหนึ่ง
เดี๋ยวผม
มี
เอ่อ
ต้องทำตัว
ทำให้ตามที่คุณดูบอกนะครับ
ต้องตัว
ตอนนี้เราก็รีกระสุนพันยาผ่าตัดให้เรียบร้อย
ดีกันพักดีกันพัก
นะครับผม
อ๋อ เอ็ม พี เอ็กซ์ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับปืนไฟ
บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเดือดจัดจัด เดี๋ยวดูกันนะครับว่าตี้เนี้ยเนี่ยมันมีอะไรดี
เฮ้ย
มันใช้ปืนอะไร หรือว่ามัน มีของดีอะไรนะครับผม ผมถึงได้แบบเอามาแทนเซตสุดท้ายของซีซั่นหก จริงๆแล้วซีซั่นหกเนี่ยที่ผมทำคลิปเนี่ยมันเอ่อถือว่า
อยู่บนไลน์อ่ะมันเล่นแม็กใหญ่ด้วยแม็กหกสิบ
พอใช้ได้นะครับผม ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าดียิ่งกว่า
เดี๋ยวจะดูให้หน้าจอให้เอ วัน เอ ที
นะครับผม ถ้าใครชอบทำแบบว่า
บนบ้านอ่ะมี
เป็นคลิปแบบหนึ่งเกมแบบเข้มข้น
บ้านไหน
มันไม่โผล่ละ
เลยแบบว่า
นั่นนะข้างหน้าเนี่ย
มันๆก็คอมเมนต์บอกกัน
กีหน้าต่าง
โอเค
ได้นะครับผมหรือว่าใคร
แตกอะมองดี
ทำมัน
ชอบแบบว่า
ดีๆข้างบนอ่ะ
คลิปคอนเทนต์ ต่างๆ
กี่ตัว
พอพี่โดนอยู่
ที่แบบว่าหลายๆเกมก็คอมเมนต์
กี่ตัว
ตัวเดียว
บอกกันได้นะครับผมว่าชอบ
ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวเห็นตัวเดียว
แบบไหนผมจะได้ ทำคลิปออกมาได้เอ่อในสิ่งที่คุณผู้ชมต้องการ หรือว่าในสิ่งที่ทุกคนชอบนะครับแต่ว่าผมก็จะทำคลิปหลายๆแนวนะ
เห็นมันตัวเดียว
เพราะว่า คนละคนหนึ่งมันชอบหลายอย่างนะครับผม
โอ้โห
เกมระวัง
ก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม ไปกันเลย
หลังเหรอ มาเหรอ
ไอ้เหี้ยผมโดนผมผมโดนผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
อ๋ออ๋อ โอเคโอเคโอเคได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลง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 
ไม่ข้างหลังมาเหรอ หรือบอท
<coughs> น่าน่าจะบอทนะน่าจะบอทนะ อ้าวว่าไงพ่อหนุ่มอ้าวตาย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 
เข้าอุ้ย
เฮ้ย คนมันอะ โอ้บอทบอทบอท เคลียร์เคลียร์เกมเกมฝั่งนี้เคลียร์แล้วฝั่งนี้เคลียร์แล้ว
โอ้ยเหี้ย โอ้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 
เออเออโอเคโอเคโอเคพันยาไปก่อนเลยพันยาก่อนเลยเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไม่มีแล้วเดี๋ยวพี่เช็คกัน
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้เจ็บเจ็บ
โอเคบอทบอทบอทตรงนี้บอทนะตรงนี้บอทนะน่าจะเหลือแค่บ้านบ้านไอ้บ้านตรงบ้านใหญ่อะบ้านบ้านตรงกลาง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันใช้ เอ็ม ซี เอ็กซ์ โอเค อืมมันใช้ เอ็ม ซี เอ็กซ์ ว่ะ
ไอ้ตัวในบ้านตายยังในบ้านตายยัง
ยัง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 
ไม่รู้ เดี๋ยวเช็คก่อน
ไอ้เหี้ยมันมีกี่ปืนวะคุณ
มันมี
ไอ้ตัวนั้นมีกี่ปืน
มันมีสองปืนอะปืนปืน เอ็ม ซี เอ็กซ์ กับปืนปืนคุณบิ๊กอะเออมีสองปืน
เหี้ยผมยิงมันไม่เข้าไอ้สัส
มันก็ ก็อะไรวะ
ยังยังยังอยู่ยังอยู่
อยู่ไหมโอเคได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะสักครู่นะรอก่อนนะรอน้องเกมเกมน้องน้องเกมพันยาผ่าตัดก่อนนะ <coughs>
คุณผมซ้อมตัวนะผมซ้อมตัวนะ
เออโอเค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 อย่าเพิ่งนะคุณคุณนิวอย่าเพิ่งนะเอ้ยเกมเกมพี่มีผ่าตัดแปดกับไอ้ยาแก้ปวดอะ
ผมยังไม่ได้เดินไปนะ
ผ่าตัดแปดอะอันนี้อันนี้อันนี้
โอเคโอเค
เออเออเออแต่เมื่อกี้ไม่ลงมาช่วยบอกเลยว่าตาย
พี่เล็งอยู่ตรงบันไดอยู่
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงจะชาร์จให้จะชาร์จให้
เขาเขาเล่นคุณนิวบอกเลยไม่ลงมาช่วยเมื่อกี้สะง่อง
มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ได้ชาร์จให้ได้ชาร์จให้
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออข้างบนเลย
ได้ได้ได้
ผ่าตัดผ่าตัดแป๊บผ่าตัดแป๊บผ่าตัดแป๊บ
บอกเลยตายอะเมื่อกี้ไม่ลงอะ
ไอ้เหี้ยตัวนั้นก็อะไรวะคุณมันยิงไม่เข้าไอ้สัตว์
ไม่รู้น่าจะเกาะเกาะสามหรือเปล่านั่นไม่ก็เกาะสี่มั้ง
แต่มันก็ยิงมันก็ยิงไม่คมเหมือนกันอ่ะมันแม่งยิงสู้ผมไม่ได้อ่ะ
อืมยิงสู้เองไม่ได้ใช่ไหม เอ็มตึงเกิน
เออถ้าพี่ไม่ลงมาผมแย่พี่บอกเลย
ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะ
อ่าอ่าโอเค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 ได้
เออยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้แป๊บนึง
รอน้องเกมก่อนนะไม่ไม่ต้องรีบไม่รีบเกมไม่ต้องรีบเกมเดี๋ยวปาระเบิดก่อนมันอยู่ล่างหรือบนอะ
เดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้แป๊บนึง
ระวังระเบิด
เออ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 เห็นแล้ว ระเบิดผมนะ
เค ทู แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอยู่ข้างบนหรือข้างล่างไม่รู้แต่เสียงอะมันอยู่ข้างบนอะ
อ่าอ่า โอเคได้ ผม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 ปาปาเข้าฝั่งนี้ฮะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นแล้วเอาเหี้ยใช่ด้วยวะมันเปิดประตูมันเปิดประตูมันอยู่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วขึ้นข้างบนแล้วมั้ง เดี๋ยวผมเช็คตรงนี้ก่อน เอาจ้าเอ๋พ่อหนุ่มโอ้โห ขึ้นไปข้างบนน่าดีนะ โดนดักเยอะเลยแบบ
ปืนอะไรวะ
เอ็มโฟ
เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ้า เอ้าเหี้ยได้ไหนมันมีไหน
นะ
เออ
จริงปะ
เหี้ยมีไหน
เฮ้ยอย่าเพิ่งว่า
โอ้โหเหี้ยแต่ไหนติดยศ โอ้โหรู้เรื่องไหนติดยุทธ
เฮ้ยเอาเรื่องว่า
ที่คุณทามยิงตายไอ้เหี้ย
โอ้เขาแน่นอนนาโอมิอ่ะชื่อเขาศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
นี่ปืน
แต่แม่งติดยุทธนี่ดิตรงเนี้ย เอาแล้ว หวานเจี๊ยบเลย
เอ้ยเอาเรื่องว่า
ได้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 แล้วได้คลิปแล้วอ่ะอย่างเงี้ย เซตสุดท้ายอ่ะ อือหือหวานเจี๊ยบ
เอ็ม โฟร์ขอแล้วกัน
โอเคเอาเลยเลยผม
ไอ้เหี้ย หมดกระสุนไปเยอะ
ผมเก็บไม่ได้เหมือนกันผมเก็บ เอ็ม ซี เอ็กซ์ มาแล้วกระเป๋าใหญ่ไม่มีดิ
เอาหมวกไปเอาตัวนอกก่อน
ได้ได้ได้เรารีบเคลียร์เลยอย่างนั้นอ่ะ ไม่น่าจะมีละ
เนี่ยผมยิง เนี่ยผมยิงเนี่ยนอนคู่แล้วผมยิง
โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
ไอ้เหี้ยถึงว่าแม่งเห็นผมไม่เหี้ย
ตีนี้ก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยก็เซตสุดท้ายนะผมก็ได้ไนท์มาหนึ่งหัวนะดูส่งแล้วที่ว่าเขาเล่นน่ะตอนในที่ว่ายิงกันเนี่ยเพื่อนผมเขาสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยมันทำไมมันยิงแม่นจังวะมันยิงแบบมันเห็นไปหมดเลยก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ
นี่กระเป๋าอยู่เนี่ยตรงเนี้ย
ไนท์ติดยุทธแม่แต่บอกเลยถ้าไม่ติดยุทธนี่ไปเล่นต่อโมเตลได้อีกแต่ติดยุทธก็เลยต้อง save save หน่อยนะครับและอย่างก็คือเซตสุดท้ายแล้วนะครับไนท์ก็ไม่ขายนะครับเก็บไว้ นะครับผมเก็บไว้ประดับคลังคือแล้วค่อยไปฟาร์มใหม่เอาส่วนของที่ได้จากตานี้ก็
ไม่แต่ไม่แต่มีไหน
เก็บไปแล้วค่อยเอาไปขายนะครับผม
อ๋อ
แต่ว่ามันเกือบเกือบแย่เหมือนกันนะเกือบแย่เหมือนกันพูด
แล้วไหนคุณเก็บของนี้ได้ปะ
ติดยศ
ถึง
ไม่ชิบหายแล้ว
ก็โห
นอกจากว่าเอากระเป๋านอกจากมึงเรียกมึงเรียกเอาว่ามึงจะเอาก่อนกระเป๋าหรือว่ามึงจะยังไงแค่นั้น
ถ้าเมื่อกี้เนี่ย เป็นเจาะสี่เจาะห้า
แล้วที่เหลือเดี๋ยวกูของออกให้แค่นั้นเอง
ตายสะง่องนะ ในเกมนี้เพื่อนผมเขาก็ห่วงผมมากนะครับบอกว่าเอ้ยถ้ามันอยากออกเดี๋ยวไปออกถอดกระเป๋าเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวของเนี่ยเดี๋ยวเก็บไปให้ผมเลยบอกไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไปก็ได้
ได้ยิงดิยิงได้ไหน ใครมีลูกกระสุนเอฟไอ้ลูกกระสุนเอ็มโฟบ้างวะ
ไอเราก็ไม่ได้แบบว่าเอ้ยโหอยากจะเล่นกับเพื่อนหรืออะไรนะ เราก็อยากจะเก็บให้มันได้เยอะไง แต่สุดท้ายอะอะไรมากมี จี เอส ทูด้วย
โอ้โหเหี้ยกูน่าชาร์จชิบหาย
นี่เงียบจน
กระสุนล่าสัตว์ไอ้สัตว์
คลิปนี้จะปล่อยเนี่ยถึงรู้ถึงกว่าจะรู้นะถ้ามี จี เอสทูเนี่ย
เหี้ยยิงว่าทำไมยิงเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าในแม็กไม่ใช่
ไม่พูดด้วย เดี๋ยวเราเก็บของยาวๆไปครับผม
เดี๋ยวดูก่อน
ไปกันเลย
เออในแม็ก ในแม็กไม่ใช่ ในแม็ก เอ วัน ในแม็กหกสิบ เอ วัน ถือว่าโชคดี ตาสุดท้ายแต่ว่าคุณบอกจะสุดท้ายมันก็ไม่ใช่สุดท้ายหรอกแต่ก็ยังดีได้ไหน คราวนี้ถ้าคุณเอาลงเล่นกรุณาอย่าใส่ติดหัวนะครับ
แล้วมันแล้วมันแล้ว
มีอะไรมี เอ็ม พี เอ็กซ์ ก่อน
เราก็เราก็ทำไง มีอยู่มีอยู่ผมมีอยู่
เอาที่คุณของคุณบิ๊กดิ ศพคุณบิ๊กซ่อนอยู่ข้างบ้านอ่ะ
คนอยู่ที่ไหน ที่ไหนคุณที่ไหนที่องศา เฮ้ย ผมขอไปเปิดไอ้ดอมผมขอไปเปิดนี่ดีวะ เปิดเซฟด้วยวะ แล้วเรื่องคุณไม่ต้องมานะ ถ้าตายผมตายคนเดียว
ก็บอกว่าตั้งบ้านพักไง บ้านพักมันมา
โอเค กูไม่น่าเปิดเลยป่ะไปเถอะ ไปเถอะไปไปไป
แป๊บนึงแวะดูกล่องระเบิดก่อน เออ กล่องระเบิดมีสองกล่อง <coughs>
เอ้ยเสียงเปิดตรงไหนวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ซีดี โอ้โห ซีดีบุ๊กมากเลยเฮีย
นอกจากตอนนี้ผมนอนแล้วนะ
เสื้อคุณคนแล้วฮะ เราก็ค่อยเล่น เราอ้อมไปด้านนี้เอา
มีเสียงข้างหน้า
อุ๊ย โดน มันนอนอยู่ มันนอนอยู่
ผมบอก ผมก็บอกมีเสียงข้างหน้า
นอนอยู่ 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 นอนอยู่
ใครปาใครปาระเบิด
ตรงข้างหน้าเลยตรงไปข้างหน้า
ตายแล้วตายแล้ว
มันอยู่มุม ไอ้เหี้ยเอ้ย เนี่ย มันนอนอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
ออกเจ็ดแสนกว่า